สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมพบเจอกันวันนี้นะครับผมมีข้าวผัดกุ้งนะครับและกับข้าวเรามี
โอ้ลาบ
ลาบ แล้วก็ต้มขมนะครับผมวันนี้เป็นไงไม่มีข้าวเหนียว
แล้วต้มโอ้โห มันจะเข้ากันเหรอเนี่ย
เข้ากันได้หมดแล้ว
กับข้าวลาบกับข้าวผัด
เออลองสิครับ
อืม
มาคุณผู้ชม ตักเลยเหรอ
ใช่ผมขออันนี้ก่อน ขอชิมก่อน
ชิมก่อนชิมชิมลาบก่อน
<laughs> อยากกินลาบ
นนกับลาบนี่เป็นของคู่กันนะคุณผู้ชม
อืม อืมลาบขมด้วย
ลาบขมต้มขมนะครับ
อืม
กับข้าวผัดกุ้งนะคุณผู้ชม วันนี้เราไม่มีข้าวเหนียว เออกุ้งล้นๆเลยอ่ะผัดมาวันนี้
ปลาทู
อ่ะเอาข้าวนี้กันเดี๋ยวมันเต็ม
โอ้ ที่ข้างในนี่แทบไม่มีข้าวเลยมั้ยเนี่ย
ไม่ได้กุ้ง
มีแต่กุ้งเลยนะเห็นนะ
หอมมันกุ้ง
อ่า ผักก็เยอะด้วยวันนี้เต็มหน้าเลย
ใช่
ถ้ามีแต่กุ้งอะตักไป
<laughs> ต้มขมไหม
ผมอยากลองเอาลาบมากิน
อืมแซ่บมาก
อืม อืม
แบ่งผักให้ฝั่งนู้น
อร่อย
เออมันตกข้างโต๊ะไป นั่นแหละมาครับคุณผู้ชมมากินข้าวด้วยกันครับผม นี่ลาบจีนครับผมลาบจีน เป็นไงล่ะเข้ากันไหม
แซ่บเลย
อือหือ
เอาโห อืม อืม คนละฟิลกับข้าวเหนียวนะ แต่คำว่าอร่อยเหมือนกัน
อืม ต้มขมแซ่บมาก ต้นหอมไหมนะ นี่ ต้นหอมที่สวนเก็บมา
ชิมเนื้อก่อน
วันนี้มีแกะมาเรียบร้อยไม่ต้องมาแกะเอง
อ่ะ
กุ้งอ่ะ
โอ้โห
นี่ไม่ต้องเสียเวลา
สุดยอด
<laughs>
ผมเห็นพี่เกมเอาลาบดิบมาตอนแรกคิดว่าจะเอามาคั่ว เอามากินแบบกินกับข้าวผัดดิบๆอ่ะ
ถ้าหิวอะไรมันก็อร่อยนะหมดเนาะ
อืม อืมมีตับด้วย วันนี้ข้าวผัดลาบนะเนี่ย
คล่องคอ
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
ซดน้ำแล้วคล่องคอมาก อื้อหือ
อันนี้ต้นหอมสวนนะพี่เกม
ที่สวน ที่ตลาดพี่เมย์เอามากินอย่างเงี้ย
ยอดใหญ่มาก
หาต้นหอมตลาดอะผมไม่เอามากินสดๆแบบนี้คุณผู้ชม
ทำไม ก็ฉีดเยอะอ่ะ
อืม ถ้าไม่ปลูกเองนะไม่เอามากินแบบนี้ แต่ว่าเคยทำหอมไงทำได้เยอะอะมันจะมี มันต้องสู้กับอะไรหลายอย่างกว่าจะได้ใบแบบนี้
อืม
อืม อืม ข้าวหมดจริงเนี่ย
อืมใช่
แต่กุ้งอะเต็มถาดเลย
กุ้งเยอะมาก
<laughs>
อืมแล้วดูแต่ละตัวดิพี่เกม ตัวยังใหญ่
นี่นั่งแกะตั้งนานเด้อ
นะ
นนกินกุ้งเด้อ
ข้าวแล้วมา
<laughs> เข้าหมดแล้วอ่ะ
<laughs> ข้าวอร่อยมากเลยมากินกับลาบอ่ะ อืม
เออเอาตักกุ้งไปด้วย
<laughs> มาเอามา
อืม
โอ้ยข้าวหมดคุณผู้ชม น้องแซ่บเลยอ่ะ
พอแล้วกินเยอะ จะอ้วน
<laughs> เพิ่งรู้ตัวเพิ่งรู้ตัวเหรอ
<laughs> เดี๋ยวจะอ้วน
ใส่ลาบเข้าไปเลย เด็ดมาก อืม
อืม กุ้งก็เด็ด
ลาบเดือดตอนเย็นต่อเลยเนี่ย ข้าวเหนียวมาได้เลยเนี่ยอร่อยมาก อื้อหือเนื้อก็เปื่อย
จริงนะข้าวสวยบ้างลาบอ่ะ
โอ้ยลาบไม่ได้ลาบต้องข้าวเหนียวสิ แต่ข้าวสวยก็อร่อยอยู่นะ
อืม
อืม ข้าวข้าวข้าว
อืม เอา
ใจเย็นใจเย็นวางไว้ก่อน
อืม
อืม ลงกวาด อืม
เป็นถาดแล้วน่าจะหมดอ่ะ
ฮะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรเนี่ย ข้าววัดละถาดคุณผู้ชมก็ไม่เยอะนะ เนาะ
ไม่เยอะ
พอดีพอดีอิ่มท้องครับ อืม
ผักชีหอมคัก
วันนี้คล่องคอเพราะอันนี้เลยเนี่ย
อืม ดูมันตัวนี้ดิ
อืม ซีฟู้ดนั้นเนี่ย อ๋อ กินกระลาบแล้วเหรอ ลองมั่งลองมั่ง
อืม
อืม
ไม่ต้องกับข้าวนั่น
อืม
เอามา
เอาเอา
ต้นเดียว เนื้อหวานมาก
อื้อหือ สะใจจริงๆได้กินลาบเนี่ย
อืม อืม อื้อหือ
อ่า มันโล่ง
ถึงแม้จะไม่มีข้าวเหนียวนะครับ แต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับสำหรับลาบแล้วก็ต้มขมนะฮะวันนี้ก็จัด ผัดข้าวกับกุ้งแม่น้ำนะครับผมตอนนี้ก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวของเรานะฮะวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ก่อนเนาะ
ครับ
วันนี้ไม่ค่อยได้พูดเลยคุณผู้ชม
อร่อยอ่ะวันเนี้ย
ของมันแซ่บครับผม
อืม
ไปไปพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบเจอกันนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
อร่อยมากวันเนี้ย